ในประการที่2ที่พรรคเสนอเข้าไปก็คือเรื่องของการสร้างสวัสดิการถ้วนหน้า ประการแรกที่พรรคเสนอก็คือเรื่องของการศึกษา ซึ่งวันนี้เราก็มีปัญหาเรื่องการศึกษาและที่สำคัญระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การเรียนการสอน นะครับแม้กระทั่งบุคลากรเรื่องการศึกษานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรฐานที่ดีมีหลักประกันในการทำงานที่ดีพรรคเสนอให้มีการเรียนฟรี นะครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีเพื่อเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาให้คนเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึงเป็นธรรมนะครับอันนี้เป็นความสำคัญและก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าวันนี้นักเรียนนักศึกษาจบมาแล้วหลายคนนะครับไม่มีเงินที่จะเรียนต้องไปกู้ยืมเงินจากกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ วันนี้เป็นหนี้เป็นสินมากมายจบมาแล้วบางคนยังหางานทำไม่ได้ แทนที่จะให้เรียนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่เรากลับให้ เขาต้องกู้เงินไปเรียนนั้นถือว่าไม่ถูกต้องดังนั้นพรรคเสนอให้มีการยกเลิกหนี้กยศไปแล้วก็อีกการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานก็คือเรื่องของ กองทุนประกันสังคมดังนั้นพรรคจึงเสนอว่า ประกันสังคมวันนี้มันควรที่จะปฏิรูปอย่างจริงๆจังๆให้เป็นองค์กรอิสระมีมืออาชีพเข้ามาบริหารและให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นแรงงานในระบบนอกระบบ นะครับเข้าสู่ระบบการประกันสังคมในลักษณะที่ประกันสังคมทั่วหน้าสิทธิที่เท่าเทียมกันซึ่งเขาก็มีกำลังจ่ายในการที่จะเข้าถึงสู่ระบบประกันสังคมแล้วก็เรื่องของชราภาพที่มีข้อถกเถียงกันมากในขณะนี้นะครับก็คือว่าเรื่องชราภาพเหล่านี้เราเงินชราภาพนั้นไม่เพียงพอต่อการยังชีพอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงพรรคเสนอให้การชราภาพขั้นต่ำต้องไม่น้อยกว่า 7,000 บาทในส่วนของ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะครับที่จะคลอดบุตรพรรคเสนอให้สามารถลาคลอดได้180 วันโดยรับค่าจ้างเต็มและให้สามีที่ลาไปช่วยภรรยาดูแลบุตรนะครับเขาสามารถลาคลอดได้30 วันแล้วก็ได้รับค่าจ้างเต็มอีกการหนึ่งก็คือเรื่องของ สงเคราะห์บุตรที่พรรคเสนอให้0 ถึง 12 ปีนั้นได้เดือนละ 1,200 บาทนะครับอันนี้เรื่องของประกันสังคมและก็พรรคเสนอให้มีการตั้งโรงพยาบาลของประกันสังคมเองเพื่อที่จะดูแลคนอยู่ในระบบประกันสังคมเพื่อให้มีหลักประกันมีคุณภาพในการเข้าถึงในการรักษาพยาบาลที่ดีเรื่องของธนาคารแรงงานที่ให้คนงานเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อพัฒนาเรื่องของอาชีพนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมขึ้นมา ส่วนเรื่องของสาธารณสุขที่เป็นเรื่องของการสร้างสวัสดิการทั่วหน้าระบบสาธารณสุขบ้านเราก็ถือว่าเป็นระบบที่มีลักษณะของมีมาตรฐานพอสมควรในขณะนี้จะมีหลายสิ่งต้องแก้ไขโดยเฉพาะเครื่องไม้เครื่องมือที่ยังขาดแคลนอยู่งบประมาณไม่เพียงพอในขณะนี้ทำให้ประชาชนไม่น้อยเข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาลที่ดีบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรสาธารณสุขทั้งหลายเหล่านี้อยู่ในสภาวะการจ้างงานที่ไม่มั่นคงทั้งหลายเหล่านี้ก็เลยทำให้อีกการหนึ่งที่พรรคเสนอไปก็คือว่าเรื่องของการลดรายจ่ายภาคประชาชน นะครับก็คือวันนี้รายจ่ายภาคประชาชนนั้นต้องแบกรับเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟฟ้านะครับค่าก๊าซค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์นะครับมากมายมหาศาลที่ต้องแบกรับเพราะว่ากิจการเหล่านี้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐในการลดรายจ่ายภาคประชาชนแต่ที่ผ่านมานั้นเรากลับยกกิจการ ที่จะทำหน้าที่ในการลดรายจ่ายภาคประชาชนลงไปนั้นเนี่ยไปให้กับกลุ่มทุนเอกชนทั้งหลายในบริหารจัดการทั้งเรื่องของน้ำมันนะครับพรรคเสนอให้นำบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยมาเป็นของรัฐเช่นเดิมแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะรักษาเสถียรภาพทางด้านน้ำมันคิดราคาน้ำมันในราคาที่เป็นจริง